นี่ครับ พี่โน้ตของเรา
อะไรวะ
เอายังเอายัง
เอายังครับเอายัง
ใจเย็นดิ ไป
เฮ้ยอ่อยลงแล้ว
เจ๋งเจอกูสัตว์ เจอรถมา กันแล้วแต่นะครับ
แล้วไง
ก็ไม่รู้สินะ รถมาครับรถมา รอแป๊บ เร็วหน่อยครับไอ้ทับปวดขี้แล้ว สูสีสูสี มันคนหล่อเฮียเอ้ย เดี๋ยวมีกลับนะครับมีกลับ พี่ครับโชว์พาวหน่อย พี่ฮะ ไอสัตว์ ทัวร์ยกแก๊ง
ไอ้เผา ว่าท่านเหรอ
ไม่ รถพี่โนดเขา ออกตัวไม่ค่อยดีเมื่อกี้นะครับเห็นผ่อนอยู่ เจ๋งเจอทับนะครับขาสิกขาเดิม
มันตีแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่นะ ผมพูดเล่น <laughs> ใจเย็นพี่ โอ้ย
เราอะ เออ
ฟาดกูพอพอเรื่องเล่นมาแล้ว มาครับมาแล้วครับ
มึงนอนบอกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย
สูสีสูสีพี่เขาผ่อนอ่ะ เกือบตาย มึง
อีกป่ะเนี่ย
เจ๋งเจอกูสัตว์ รถกำนันครับป่าวัด ไอสัตว์ป่าตุ๊ด